เอามาดูหัวข้อข่าวที่สามของเรากันต่อนะคะอ่ะสิงโตกับ Stamp แย่งสาวเออมันเป็นยังไงคะเป็นในมิวสิกวิดีโอหรือว่ายังไงมันเป็นยังไงคะเออพูดถึงเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอด้วย
ในมิวสิกวิดีโอใช่ครับ วิดีโอนี้ก็ได้คุณต้นยศสิริไวศรีนะครับแล้วก็คุณต้นเรืองฤทธิ์สันติสุขนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเซียนทางด้าน mapping เวลาเราไปงานมอเตอร์โชว์จะเห็นมีโชว์แบบ
อืม อ่า
mapping รถปั๊บปั๊บปั๊บอันนั้นคือคุณต้นเรืองฤทธิ์ทำเราก็เลยนั่งคิดว่าถ้าเราทำอันนี้ใน
ค่ะ
เอ็ม วี อ่ะเจ๋งดี
ดีอ่ะ
เพราะว่ามันคล้ายๆกับเพลงนั้นด้วยคือเพลงชายกลางมันมันพูดถึงผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผู้ชายอย่างนั้นอย่างนี้มันมีแฟนหมดแล้วก็
เหลือแต่เรานี่แหละ
มันก็เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเป็นฉากขาวๆแล้วก็ไอ้ผู้ชายดีๆรวยๆอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เธอมองเห็นที่ที่เธออยากได้มันเป็นแค่ภาพที่ฉายมาแล้วมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายพอไฟดับมันเป็นแค่ผู้ชายกลางๆ
ค่ะ นี่
คือทุกคนก็ใส่เสื้อขาว อันนี้เข้าใจอ่ะนี่เข้าใจอ่ะก็คุณต้นยศเสรีคุณต้นเลยก็ช่วยกันทำเซตเซตฉากนี้ขึ้นมาโอ้ทำกันนานมากเลยฮะแล้วก็ได้สิงโตมาเล่น
อืม ค่ะ
เอ็มวี
อืม
ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าถ้า
ค่ะ
เอ็ม วี นี้ได้สิงโตเป็นพระเอกเขาคงจะน่ารักดีเพราะสิงโตเวลาเวลาที่อยู่หน้ากล้องแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากเวลายิ้มอะไรเงี้ย
น่ารัก ค่ะ
รู้สึกว่าผู้หญิงจะต้องชอบเขาแน่เลยคิดว่าเออให้ผู้หญิงผมไปแล้วผมก็แห้วตาม
อืม อ๋อ
ตามระเบียบที่เคยเป็นมาทุก เอ็ม วี
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอนะคะเป็นไงบ้างบรรยากาศการถ่ายทำสนุกสนานถ่ายนานไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ถ่ายแค่วันสองวันนะครับแต่ว่าแต่ว่าต้นกับ
สองวัน ค่ะ
ต้นเล็กกับต้นใหญ่ในเซตฉากอยู่เดือนหนึ่งผมเช่าเขาเซตฉากเดือนหนึ่งแต่มันเข้าแค่สามวันนะเราเซตทิ้งไว้เดือนหนึ่ง
อ๋อ
เราเล่นเรา
เตรียม
นั่นแหละเซตอยู่เดือนหนึ่งจริงแล้วก็ทำ
เตรียมพร้อมมาก
ซี จี อยู่เป็นเดือนเลยครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณต้นมากที่ทุ่มเทด้วยค่าตอบแทนน้อยนิดเช่นนี้ครับ
นี่ก็เป็นการทำงานที่สนุกสนาน
ใช่ใช่ครับ
นะคะอ่ะมาดูข่าวสุดท้ายของเรานะคะ
ครับ
มาดูซิเขาบอกว่าแฟนๆอ๋อนี่นี่ยังไม่สุดท้ายเขาบอกว่า Stamp เกรียนเดย์
เย้
เออ Stamp เกรียนเดย์หัวข้อข่าวที่สี่ของเราเกรียนเดย์อ่ะพูดถึงนิดนึงค่ะ
ก็เกรียนเดย์จะเป็นชื่อคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
อืม
ก็
เมื่อไหร่อะไรยังไง
ตอนแรกก็ห้า ห้าพฤษภาก็เลื่อนไปแล้วครับเพราะว่ามีปัญหาสปอนเซอร์นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำไมทำเสียงขนาดนี้ก็ตอนนี้ตอนนี้วางไว้ว่าเป็นมิถุนายน
มิถุนา
ครับก็จะ confirm ในภายในอาทิตย์หรืออาทิตย์หน้านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ลองติดตามดูเป็นคอนเสิร์ตที่เกรียนมากเกรียนทั้งวันเกรียนทั้งคืนครับ
มันจะมันจะเตรียมพร้อมถึงไหนเราซ้อมอะไรไปบ้างยังหรือว่า
ตอนนี้เราเขียนบทไว้หมดแล้วครับ
ค่ะ
ต้องเขียนบทแล้วเขียนไว้หมดแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างใครใครจะต้องมาบ้างใช่ครับแสงสีเป็นไงคิดหมดแล้วเหลือแค่
แต่มีแน่นอน
confirm แล้วเราก็จะดูสถานที่กันอีกทีว่าที่ไหนเหมาะแล้วเราก็จะจะ setting กัน
อืมแล้วเดี๋ยวมาบอกเราอีกทีนึง
ใช่ครับ
นะคะอ่ะสุดท้าย
อืม
สุดท้ายแล้วนะคะอ่ะมาเลยแฟนๆรอซิงเกิลต่อ ไปไม่ไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะได้ฟัง
จริงๆนี่มีเพลงที่ทำเก็บไว้เยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ
ก่อนมานี่ก็เพิ่งไปทำกันนะครับแต่ก็ยังไม่มีเพลงที่ ยังไม่รู้ว่าเอาเพลงไหนดีนะ
อ่า
ก็รอเมื่อไหร่ที่ คือถ้าถ้า
อ๋อมีเยอะเกิน
คือถ้าชายกลางมันเริ่มลงจากชาร์ตแล้วเราก็คงต้องเอาสักเพลงขึ้นมา
ค่ะ
โดยที่อาจจะยังไม่มีเพลงที่มั่นใจมากๆก็ได้ครับอาจจะต้องให้เลือกอันที่มั่นใจ
เป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไง
อันนี้คงเป็นเพลงช้าๆบ้างครับเราเราเร็วมาหลายเพลงแล้วครับ
ค่ะ ร่วมงานกับใคร
ร่วมงานตัวเองอยู่
ร่วมงานตัวเอง
featuring ตัวเองอยู่ครับ
ค่ะ
เพลงเพลง เพลงที่มีอยู่ก็มี featuring คนอื่นพอสมควรครับแต่ว่ากำลังเลือกอยู่
ค่ะ กำลังเลือกอยู่
แต่ผมว่าไม่เกินน่าจะก่อนคอนเสิร์ตดีกว่า
ก่อนคอนเสิร์ตนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันให้ดีแล้วกันส่วนวันนี้หัวข้อ
ใช่ ครับ
เอส เอ็ม เอส ของเรา
จ้า
ถามว่า ถ้าเกิดว่าจะให้ Stamp เนี่ยไปอยู่บน Stamp ที่เอาไว้แปะซองจดหมายคิดว่า น่าจะเป็นโอกาสอะไรดีถึงจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาได้
ก็ต้องมีวัน Green Day จริง ขายของมาก
มี Stamp เลยมาอ่ะ
ต้องมีวันกรีนเดย์
ลองส่งกันเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ช่วงหน้าหนุ่มคนนี้นะคะมีโชว์มาฝากเราด้วย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามไว้ดีแล้วกันในช่วงหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะคะสำหรับเกมของเราด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้หนุ่มคนนี้ request เลยดีกว่าหนุ่ม Stamp วันนี้จะ request เพลงอะไรคะ
ก็ ค่ายเรามีสื่อสื่อน้อยผม เปิดเพลงค่ายตัวเองครับเป็นเพลงของพี่กี้วงบิกินนะครับชื่อเพลงสิ่งที่เธอขาดนะครับ
อืมทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ก็ วงบิกินเป็นวงที่ทำงานผมมาตลอดแล้วก็เควินนี่เป็นมือกลองที่ตีผมตลอดทุกเพลงครับก็
ใช่ เก่งเนาะ
แล้วก็พี่ต่องอะไรเงี้ยก็เป็นพี่ที่สนิทกันก็อยากจะทุกคนอยากให้ทุกคนลองฟังเพลงเขาเพลงเขาแบบเพราะมากแล้วก็แต่ละคนในวงเขาเป็นฝีมือนักดนตรีที่เก่งมากอยากให้ทุกคนลองฟังดูครับ
ค่ะ โอเคไปชมกันนะคะจาก The Begin ค่ะโอเคช่วงหน้าเจอกับ
The Begins ครับ
Stamp ค่ะ